ก็สวัสดีทุกคนนะวันนี้อาจารย์ก็จะมาบรรยายวิชานิติกรรมและสัญญานะโดยเนื้อหาที่อาจารย์จะบรรยายในคลิปนี้นะก็ยังคงอยู่ในเรื่องการรับบาปเคราะห์ในสัญญาต่างตอบแทนนะซึ่งอาจารย์ได้บรรยายจบไปแล้วในมาตรา สามเจ็ดศูนย์ และ สามเจ็ดหนึ่ง นะในคลิปนี้อาจารย์ก็จะบรรยายมาตรา สามเจ็ดสอง นะ เรามาดูตัวบทมาตรา สามเจ็ดสอง นะวรรคแรกบอกว่านอกจากกรณีที่กล่าวไว้ในสองมาตราก่อน ก็คือ กรณีไหนก็ตามที่ไม่เข้ามาตรา สามเจ็ดศูนย์ และ สามเจ็ดหนึ่ง เนี่ยก็จะต้องบังคับหรืออยู่ภายใต้มาตรา สามเจ็ดสอง นั่นเองนะ ถ้าการชำระหนี้กลายเป็นผลวิสัยนะเพราะเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งอันจะโทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้ไซนะท่านว่าลูกหนี้หามีสิทธิ์จะได้รับชำระหนี้ตอบแทนไม่ นั้นผลก็คือว่าตกเป็นพับแก่ลูกหนี้นั่นเองนะจะเรียกให้อีกฝ่ายหนึ่งชำระหนี้ให้แก่ตนเองไม่ได้นี่เราลองลองสังเกตดูถ้อยคำในมาตรา สามเจ็ดสอง ตรงนี้นะคือตัวบทไม่ได้ใช้คำว่า หากทรัพย์สูญหายหรือเสียหายเหมือนกับ สามเจ็ดศูนย์ และ สามเจ็ดหนึ่ง ใช่ไหมแต่เขียนคำว่าหากการชำระหนี้ตกเป็นผลวิสัย ทำไมถึงใช้คำนี้คะเพราะว่ามันอาจจะมีสัญญา นะอื่นๆที่นะคะไม่ได้มุ่งโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์เนาะที่จะเข้ามาตรา สามเจ็ดสอง เช่นสัญญาจ้างแรงงานหรือสัญญาจ้างทำของเนี่ยนะฮะนั้นตัวบทก็เลยใช้คำว่าหากการชำระหนี้ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยมันเป็นผลวิสัย นะจะเรียกอีกฝ่ายหนึ่งชำระหนี้ไม่ได้นั่นเองนะฮะ อันนี้คือวรรคหนึ่งนะฮะ ส่วนวรรคสองถ้าการชำระหนี้ตกเป็นผลวิสัยเพราะเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งอันจะโทษเจ้าหนี้ได้นะ คือถ้าโทษเจ้าหนี้ได้เนี่ยตามหลักแล้วนะจะต้องตกเป็นพับแก่ใครคะถ้าดูตามหลักความผิดก็จะต้องตกเป็นพับแก่เจ้าหนี้ใช่ไหม ถ้าใครเป็นผู้ทำให้ภัยพิบัตินั้นเกิดขึ้นโดยหลักนะบุคคลนั้นจะต้องเป็นผู้รับบาปเคราะห์ตามหลักความผิดเนาะอย่างที่อาจารย์กล่าวไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะว่าใครต้องเป็นผู้รับบาปเคราะห์อันดับแรกเราดูที่หลักความผิดนะอันดับสองถ้าหากว่าจะโทษใครไม่ได้เลยเนี่ยนะคะ โดยหลักก็จะต้องมาดูว่าใครเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์นะ นั้นตัวบทก็เลยต่อว่านะหากโทษเจ้าหนี้ได้ปุ๊บเนี่ยลูกหนี้ก็หาเสียสิทธิ์ที่จะได้รับชำระหนี้ตอบแทนไม่เห็นไหมฮะ แต่ว่าหากลูกหนี้ได้อะไรไว้เพราะการปลดหนี้ก็ดีหรือใช้คุณวุฒิความสามารถของตนเป็นเหตุให้ได้อะไรมาก็ดีหรือแกล้งละเลยเสียนะ ไม่ขวนขวายเอาอะไรที่สามารถทำได้ก็ดีมากน้อยเพียงใดจะต้องเอามาหักกับจำนวนอันตนจะได้รับชำระตอบแทน นะอันนี้ก็คือหลักนะวิธีเดียวกันนี้ท่านให้ใช้ตลอดถึงกรณีที่การชำระหนี้ของอันอีกฝ่ายหนึ่งยังค้างชำระอยู่นั้นตกเป็นผลวิสัยเพราะพฤติการอันใดหนึ่งซึ่งฝ่ายนั้นไม่ต้องรับผิดในเวลาเมื่อฝ่ายหนึ่งผิดนัดไม่รับชำระหนี้อันนี้ก็คือหมายความว่าเจ้าหนี้ไม่ยอมรับชำระหนี้นั่นแหละนะแม้ว่า นะการพ้นวิสัยนั้นนะไม่ได้เกิดขึ้นจากความผิดของเจ้าหนี้นะเจ้าหนี้ก็ยังต้องรับผิดอยู่ดีนะถือเสมือนว่าเป็นความผิดของเจ้าหนี้เนาะเพราะไม่ยอมรับชำระหนี้นะคะ นั้นหลักเกณฑ์ที่จะเข้ามาตรา สามเจ็ดสอง ตัวเนี้ยนะฮะต้องเป็นสัญญาต่างตอบแทนนะอย่างไรก็ดีเนื่องจากตัวบทเนี่ยนะไม่ได้กล่าวเอาไว้ว่าต้องเป็นสัญญาต่างตอบแทนใช่ไหมไม่เหมือนกับ สามเจ็ดศูนย์ และ สามเจ็ดหนึ่ง นะนี้ก็เลยมีนักกฎหมายบางส่วนที่เห็นว่ามาตรา สามเจ็ดสอง ตัวเนี้ยไม่น่าจะบังคับเฉพาะสัญญาต่างตอบแทนเท่านั้นนะอาจจะเป็นสัญญาไม่ต่างตอบแทนก็ได้นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะถ้าตามความเห็นส่วนตัวของผู้สอนเองนะเห็นว่าจะต้องเป็นสัญญาต่างตอบแทนเท่านั้นนะฮะ และจะต้องเอ่อไม่ใช่สัญญาที่ เข้าหรืออยู่ภายใต้บังคับมาตรา สามเจ็ดศูนย์ หรือ สามเจ็ดหนึ่ง นี่ถามว่า สัญญาต่างตอบแทนที่ไม่เข้า สามเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดหนึ่ง มีอะไรบ้างนะอาจจะมีสองกรณีดังนี้นะฮะสองกรณีใหญ่หนึ่งก็คือเป็นสัญญาต่างตอบแทนที่ไม่ได้มีวัตถุประสงค์ในการก่อให้เกิดหรือโอนทรัพยสิทธิ์ในทรัพย์เฉพาะสิ่ง เป็นสัญญาที่ไม่ได้มุ่งโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินนะ สัญญาอะไรบ้างที่ไม่ได้มุ่งโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินก็อย่างเช่นสัญญาเช่าทรัพย์อันนี้แน่นอนนะ อย่างกอไก่ให้ขอไข่เช่าบ้านใช่ไหมหรือเช่ารถยนต์ก็ได้กอไก่ก็มีหน้าที่ที่จะส่งมอบรถยนต์ให้กับขอไข่เพื่อให้ขอไข่ได้ใช้ประโยชน์แต่ไม่ทำให้กรรมสิทธิ์โอนมายังขอไข่แต่อย่างใดใช่ไหมส่วนขอไข่ก็จะต้องชำระค่าเช่า นะให้กับกอไก่ นะนี่มันก็จะเกิดปัญหาว่าหากว่ากอไก่ไม่สามารถมอบรถยนต์ให้กับคอไข่ขอไข่ได้ใช้ประโยชน์ได้แล้วเนี่ยขอไข่ยังต้องชำระค่าเช่าอยู่หรือเปล่ากรณีนี้แน่นอนไม่เข้า สามเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดหนึ่ง ใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าจะเข้า สามเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดหนึ่ง ได้มันต้องเป็นสัญญาที่มุ่งโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินแต่อันนี้ไม่เข้านะคะ นะหรืออาจจะมีสัญญาอื่นอีกที่ไม่ได้มุ่งโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินอย่างเช่นสัญญาจ้างแรงงานหรือสัญญาจ้างทำของอันนี้ก็คือมุ่งใช้แรงงานใช่ไหมอันนี้ก็มุ่งในผลสำเร็จของงานนะ หรือกรณีที่สองแม้มันจะเป็นสัญญาที่มุ่งโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์เฉพาะสิ่ง นะเช่นอาจจะเป็นสัญญาซื้อขายหรือสัญญาแลกเปลี่ยนแต่ หากมันเป็นกรณีที่ไม่อาจปรับเข้ากับมาตรา สามเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดหนึ่ง ได้แล้ว ก็จะต้องอยู่ภายใต้บังคับมาตรา สามเจ็ดสอง นี้เช่นเดียวกัน ถามว่ากรณีไหนบ้างนะกรณีที่หนึ่งก็คือมันยังไม่ใช่ทรัพย์เฉพาะสิ่งเพราะ สามเจ็ดศูนย์ วรรคสองเนี่ยบอกเลยว่าจะเอา สามเจ็ดหนึ่ง วรรคแรกมาใช้บังคับได้ก็ต่อเมื่อมันเป็นทรัพย์เฉพาะสิ่งแล้วใช่ไหมนั้นเมื่อไม่ใช่ ทรัพย์เฉพาะสิ่งไม่เข้า สามเจ็ดศูนย์ แน่นอนนะไม่เข้า สามเจ็ดหนึ่ง ด้วยมันก็จะอยู่ภายใต้บังคับมาตรา สามเจ็ดสอง ตรงนี้นะก็คืออย่างเช่นนะอาจจะตกลงซื้อขายรถยนต์กันหรืออาจจะตกลงซื้อขายน้ำตาลกันนะซื้อน้ำตาลสิบกิโลแต่ยังไม่ได้มีการชั่งตวงวัดนะและคัดแยกออกมาว่าสิบกิโลเนี่ยนะอยู่ในถุงไหนหรือกระสอบไหนอย่างเนี้ยยังไม่ใช่ทรัพย์เฉพาะสิ่งใช่ไหมกรรมสิทธิ์มันยังไม่โอนไปยังผู้ซื้อนั้นหากว่า น้ำตาลมันหายอันตรธานหายไปหมดเลยถามว่าใครจะต้องเป็นผู้รับบาปเคราะห์โดยหลักก็คือ ลูกหนี้จะต้องเป็นผู้รับบาปเคราะห์ใช่ไหมฮะก็คือลูกหนี้จะเรียกให้ผู้ซื้อชำระราคาไม่ได้ตามมาตรา สามเจ็ดสอง นี้นั่นเอง หรืออาจจะเป็นกรณีที่สองก็คือว่ามันไม่ใช่กรณีที่ทรัพย์สูญหายหรือถูกทำลาย เพราะตัวบทมาตรา สามเจ็ดศูนย์ และ สามเจ็ดหนึ่ง เนี่ยกำหนดไว้ชัดว่าจะต้องเป็นกรณีที่ทรัพย์นั้นสูญหายหรือถูกทำลาย แต่ถ้าไม่ใช่สูญหายหรือถูกทำลายนะก็จะต้องมาบังคับตามมาตรา สามเจ็ดสอง อย่างเช่นอะไรบ้างนะเช่นทรัพย์นั้นถูกกฎหมายเวนคืนไปหรือกฎหมายห้ามโอนหรือถูกเจ้าหน้าที่ใช้อำนาจยึดไปตามกฎหมายอย่างเงี้ยนะ ไม่ใช่กรณีที่ทรัพย์สูญหายหรือถูกทำลายนะแต่ในเมื่อไม่สามารถส่งมอบทรัพย์ได้เพราะถูกเวนคืนหรือห้ามโอนก็จะถือว่าเป็นการชำระหนี้นะตกเป็นพ้นวิสัยนั่นเองนะ และนะฮะอย่างที่บอกนะมันเป็นเรื่องการชำระหนี้ตกเป็นพ้นวิสัยนะไม่เฉพาะเอ่อเป็นกรณีที่ทรัพย์สูญหรือเสียหายเพราะว่า สัญญาบางสัญญาไม่ได้มุ่งโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์นะไม่ได้มุ่งโอนทรัพย์สินนะเช่นสัญญาจ้างแรงงานอย่างเงี้ยนะ ฝ่ายลูกจ้างนะอาจจะ ใช้แรงงานนะให้กับนายจ้างไม่ได้แล้วนะเพราะตนเองอาจจะแขนขาหักหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยถือว่าการชำระหนี้ตกเป็นพ้นวิสัย นะฮะก็จะเข้ามาตรา สามเจ็ดสอง ตรงนี้นะและการพ้นวิสัยนั้นจะต้องโทษฝ่ายใดไม่ได้ นะฮะ ถึงจะเข้า สามเจ็ดสอง วรรคหนึ่ง ซึ่งผลของ สามเจ็ดสอง วรรคหนึ่งก็คือตัวบทบอกว่าลูกหนี้หามีสิทธิ์ได้รับชำระหนี้ตอบแทนไม่นั่นหมายความว่าให้ภัยพิบัติเนี่ยตกเป็นพับแก่ลูกหนี้นั่นเอง เมื่อตัวเองชำระหนี้ไม่ได้ตัวเองก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกให้อีกฝ่ายหนึ่งชำระหนี้ให้ตัวเองนั่นเอง นั้นอีกฝ่ายหนึ่งก็คือเจ้าหนี้ไม่ต้องชำระหนี้ในส่วนของตัวเองให้กับลูกหนี้นะ และเมื่อการชำระหนี้มันเป็นพ้นวิสัยโดยเหตุที่จะโทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้ใช่ไหมนั้นโดยหลักก็คือลูกหนี้หลุดพ้นจากการชำระหนี้ตามมาตรา สองหนึ่งเก้า นั่นเอง นะฮะ นี่ตัวอย่างนะฮะเช่นนะฮะกอไก่ทำสัญญาเช่าบ้านของขอไข่มีกำหนดเช่าหนึ่งปีคิดค่าเช่าเดือนละ หนึ่งพัน บาทหลังจากที่กอไก่นะอาศัยในบ้านเช่าสี่เดือนปรากฏว่าบ้านหลังดังกล่าวถูกไฟไหม้นั่นหมายความว่าไงฮะ ขอไข่เนี่ยเนาะผู้ให้เช่าไม่สามารถที่จะส่งมอบบ้านนะให้กอไก่ได้ใช้ประโยชน์ได้แล้วใช่ไหมฮะ นะเนี่ยถามว่า นะ ถูกไฟไหม้เพราะอะไรเพราะไฟฟ้าลัดวงจรโดยไม่ได้เกิดจากความประมาทเลินเล่อของฝ่ายใดเลยดังนี้ถามว่า กอไก่ยังต้องชำระค่าเช่าให้ขอไข่หรือไม่ นะนี่เราก็ต้องดูว่ากฎหมายกำหนดให้เป็นบาปเคราะห์แก่ใครนะถามว่ากรณีเนี้ย ตามตัวอย่างเนี้ยใครเป็นลูกหนี้ใครเป็นเจ้าหนี้ฮะ ขอไข่เป็นลูกหนี้นะเป็นลูกหนี้นะผู้ให้เช่าถือว่าเป็นลูกหนี้เพราะ มีหน้าที่ต้องส่งมอบบ้านให้ กอไก่ ได้ใช้ประโยชน์ใช่ไหมนั้นกอไก่เป็นเจ้าหนี้นะซึ่งตัวบทบอกว่าลูกหนี้หามีสิทธิ์ได้รับชำระหนี้ตอบแทนไม่ดังนั้น ขอไข่จึงไม่มีสิทธิ์ได้รับชำระค่าเช่านะในส่วนที่ กอไก่ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์ก็คือจะไปเรียกค่าเช่าในเดือนที่ห้าถึงเดือนที่สิบสองไม่ได้นะนะก็จะมีสิทธิ์ได้รับค่าเช่าเฉพาะเดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่สี่นะ ที่กอไก่ได้ใช้ประโยชน์จากทรัพย์ที่เช่าไปแล้ว นะฮะ นะ ส่วนไอ การที่บ้านถูกไฟไหม้ตรงเนี้ยนะ แล้วขอไข่ไม่สามารถส่งมอบบ้านให้กอไก่ได้เนี่ยก็ถือว่าการชำระหนี้กลายเป็นพ้นวิสัยเพราะพฤติการอันใดหนึ่งที่จะโทษลูกหนี้ไม่ได้ใช่ไหมดังนั้นลูกหนี้ก็หลุดพ้นจากการชำระหนี้ตามมาตราสองหนึ่งเก้านั่นเอง นั้นนะ หากว่ากอไก่มาอ้างว่าเอ้ยในเมื่อคุณส่งมอบบ้านไม่ได้ฉันจะต้องไปเช่าบ้านคนอื่นเสียค่าเช่าแพงไปอีก หนึ่งพัน บาทอันนั้น เอ่อขอเรียกค่าเสียหายตรงเนี้ยอย่างเงี้ยนะจะเรียกได้ไหมคะก็ไม่ได้เพราะกฎหมายให้ถือว่าขอไข่ตัวเนี้ยหลุดพ้นจากการชำระหนี้เหมือนกับไม่มีหนี้ที่ต้องชำระแล้วดังนั้นไม่ต้องรับผิดในความเสียหายอย่างใดๆที่เกิดจากการที่ตนไม่ชำระหนี้ตามมาตราสองหนึ่งเก้านะคะ นี่คำพิพากษาก็เหมือนกันนะ นี่คำพิพากษาเหมือนตัวอย่างที่ให้เมื่อกี้นะ ตัวอย่างฎีกานี้นะคะทำสัญญาซื้อขายน้ำตาลซึ่งใส่กระสอบไว้เป็นจำนวนแน่นอน ไม่ปะปนกับน้ำตาลอื่นแสดงว่าเป็นทรัพย์เฉพาะสิ่งนี้นะคะเป็นทรัพย์เฉพาะสิ่งแล้วและสัญญาซื้อขายตัวนี้เป็นสัญญาที่มุ่งโอนกรรมสิทธิ์เนาะนะ นะไม่ต้องชั่งตวงวัดกันอีก ผู้ซื้อได้ชำระราคาน้ำตาลนั้นเสร็จแล้วนะแม้ผู้ขายฝาก โทษทีนะแม้ผู้ซื้อฝากผู้ขายเก็บไว้ที่เดิมก็ถือว่ากรรมสิทธิ์ตกไปยังผู้ซื้อแล้วใช่ไหม แต่เมื่อปรากฏว่าน้ำตาลเนี่ยถูกทางการบังคับซื้อไป อย่างเนี้ยถือว่าเป็นไงฮะการชำระหนี้กลายเป็นพ้นวิสัยโดยเหตุที่จะโทษผู้ขายไม่ได้เนาะนั้นผู้ขายหลุดพ้นจากความรับผิดตามมาตราสองหนึ่งเก้าอันนี้เอามาตราสองหนึ่งเก้ามาอธิบายก่อนนะหลุดพ้นจากการชำระหนี้ละนะ แต่ถามว่าผู้ขายจะเรียกให้ผู้ซื้อชำระราคาน้ำตาลได้ไหมฮะอันนี้ก็จะต้องดูที่มาตราสามเจ็ดศูนย์ถึงสามเจ็ดสองใช่ไหมซึ่งกรณีนี้ถามว่าเข้ามาตราสามเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดสอง คือแม้มันจะเป็นสัญญาต่างตอบแทนที่มีวัตถุประสงค์ในการโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์และทรัพย์ตัวนี้เป็นทรัพย์เฉพาะสิ่งแล้วใช่ไหมดูเหมือนจะเข้าสามเจ็ดศูนย์ แต่ทำไมกรณีนี้ศาลจึงบอกว่าเข้าสามเจ็ดสอง เพราะว่ามันไม่ใช่กรณีที่น้ำตาลสูญหายหรือเสียหายไป แต่มันเป็นกรณีที่ถูกทางการบังคับซื้อไป นะนั่นมันจึงถือเรื่องมันจึงถือเป็นเรื่องการชำระหนี้กลายเป็นพ้นวิสัย นะเข้ามาตรา สามเจ็ดสอง ตกเป็นบาปเคราะห์แก่ลูกหนี้นะนั้นหมายความว่าผู้ขายจะเรียกให้ผู้ซื้อชำระราคาน้ำตาลไม่ได้นั่นเอง นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสัญญาซื้อขายเหมือนกันนะนี่เป็นสัญญาที่มุ่งโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินเหมือนจะเข้าสามเจ็ดศูนย์เนาะ นะหรือสามเจ็ดหนึ่งนะ แต่นี้จะดูว่าเข้าสามเจ็ดหนึ่งหรือไม่เนี่ยก็ต้องไปดูว่าเออมัน ไอให้กรรมสิทธิ์โอนไปในภายภาคหน้าหรือเปล่านะ เนี่ยมันมีข้อตกลงว่าจะไปจดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ให้ผู้ร้องหลังจากออกโฉนดแล้วนะแสดงว่าลักษณะเนี้ยนะแม้ ตัวสัญญาจะเขียนว่าเป็นสัญญาซื้อขาย แต่เมื่ออ่านข้อความในสัญญาแล้วมันไม่ได้เข้าลักษณะเป็นสัญญาซื้อขายนะมันเข้าลักษณะเป็นสัญญาจะซื้อจะขาย คือยังไม่ให้กรรมสิทธิ์โอนจนกว่าจะได้ออกโฉนดแล้วใช่ไหมคะนี่แสดงว่ามันอาจจะเข้าสามเจ็ดหนึ่งเนาะนะฮะ แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยนะฮะ ภายหลังจากที่ออกโฉนดแล้วเนี่ยนะฮะมันมีข้อห้ามโอนภายในสิบปี แสดงว่าถามว่ามันเป็นกรณีที่ทรัพย์สูญหรือเสียหายไปไหมคะ มันไม่ใช่กรณีที่ทรัพย์สูญหรือเสียหายไป นะดังนั้นมันจึงไม่เข้ามาตราสามเจ็ดศูนย์หรือสามเจ็ดหนึ่งเนาะ นะฮะ ไม่เข้าสามเจ็ดศูนย์หรือสามเจ็ดหนึ่งแต่มันเข้าสามเจ็ดสองนะ นะ ก็คือเป็นกรณีที่การชำระหนี้กลายเป็นพ้นวิสัยนั่นแหละนะดังนั้นถามว่าผู้ขายจะเรียกให้ผู้ซื้อชำระราคาได้ไหมฮะไม่ได้ นะ ตามมาตราสามเจ็ดสอง และผู้ขายเนี่ยก็จะหลุดพ้นจากการชำระหนี้ตามมาตราสองหนึ่งเก้าวรรคหนึ่งนั่นเอง นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะเป็นสัญญาจะซื้อจะขายแล้วก็ที่ดินเนี่ยถูกเวนคืนไปนะดังนี้มันก็จะไม่ใช่กรณีที่ทรัพย์ สูญหายหรือเสียหาย จึงไม่เข้าสามเจ็ดศูนย์หรือสามเจ็ดหนึ่งแต่เข้าสามเจ็ดสองตกเป็นบาปเคราะห์แก่ลูกหนี้ก็คือลูกหนี้ไม่สามารถที่จะเรียกให้ผู้ซื้อเนี่ยชำระราคาได้นั่นเองนะ นี้สัญญาเช่าซื้อโดยปกติสัญญาเช่าซื้อเนาะก็คือกรรมสิทธิ์จะโอนเมื่อชำระค่าเช่าซื้อครบถ้วนแล้วใช่ไหมเหมือนจะเข้าสามเจ็ดหนึ่งนะแต่ทำไมไม่เข้าสามเจ็ดหนึ่งเราต้องอ่านต่อนะ ปรากฏว่าที่ดินตรงเนี้ยมันถูกเวนคืนนะมันไม่ใช่การที่ทรัพย์สูญหรือเสียหายแต่ถือว่าเป็นการชำระหนี้กลายเป็นพ้นวิสัย เพราะเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งอันจะโทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้ นะนั้น ตัวผู้ขายซึ่งเป็นลูกหนี้เนี่ยจึงไม่มีสิทธิ์ได้รับชำระราคาตอบแทนตามมาตราสามเจ็ดสองวรรคแรกนั่นเอง นะสามเจ็ดสองวรรคแรกนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ นี่คือจบสามเจ็ดสองวรรคแรกนะต่อไปเป็นสามเจ็ดสองวรรคสอง ก็คือหลักเหมือนกันหมดนะก็คือต้องเป็นสัญญาต่างตอบแทนและไม่เข้ากรณีสามเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดหนึ่งนะตามที่อาจารย์อธิบายมาเลยในวรรคแรกนะและการชำระหนี้เป็นพ้นวิสัย แต่เหตุที่มันเป็นพ้นวิสัยตรงเนี้ยมันโทษเจ้าหนี้ได้ เมื่อโทษเจ้าหนี้ได้โดยหลักความผิดก็คือใครต้องเป็นผู้รับบาปเคราะห์คะเจ้าหนี้เป็นผู้รับบาปเคราะห์เนาะดังนั้นลูกหนี้จึงยังมีสิทธิ์ได้รับชำระหนี้ตอบแทนอยู่ นะแต่อย่างไรก็ดีไอ การได้รับชำระหนี้ตอบแทนตรงนี้อาจจะได้ไม่เต็มจำนวนหากปรากฏข้อเท็จจริงดังต่อไปนี้ก็คือหนึ่งลูกหนี้ได้อะไรไว้จากการปลดหนี้ คือเมื่อตนไม่ต้องชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้แล้วนะตัวเองเอ่อไม่ต้องเสียอะไรไปบ้างอันนี้ก็ต้องเอามาหักออกนะหรือสองลูกหนี้ใช้คุณวุฒิหรือความสามารถเป็นเหตุให้ได้อะไรมานะ คือ ในระหว่างที่ไม่ต้องไปชำระหนี้หรือไม่ต้องชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้เนี่ยนะคะ ลูกหนี้ ได้ใช้คุณวุฒิความสามารถแล้วได้ค่าตอบแทนหรือได้เงินอย่างอื่นมาเนี่ยก็ต้องหักออกด้วยนะ หรือลูกหนี้แกล้งละเลยเสียไม่ขวนขวายเอาอะไรที่สามารถทำได้เข้ามาจ้างนะให้ทำงานนะในระหว่างที่จะต้องไปชำระหนี้กับเจ้าหนี้แต่ไม่ทำอย่างนี้ก็ต้องหักออกด้วยนะ และอย่างที่บอกนะเมื่อการชำระหนี้เป็นพ้นวิสัยไม่ได้เกิดจากความผิดของลูกหนี้ลูกหนี้ก็หลุดพ้นความรับผิดตามมาตราสองหนึ่งเก้าแล้วนะคะ นี่ตัวอย่างกจ้างให้ขอทาสีบ้าน กำหนดสิบวันก็คือจ้างสิบวันนะโดยอาจจะให้เริ่มทำ หรือมาทาสีบ้านในวันที่หนึ่ง ถึงวันที่สิบมกราคมปีหกสี่นะอันนี้ให้ทำนะตกลงค่าจ้างวันละ หนึ่งพัน บาทปรากฏว่ายังไม่ทันเริ่มทาสีบ้านนะก็คือยังไม่ถึงวันที่หนึ่งนี่แหละนะบ้านดังกล่าวถูกไฟไหม้โดยเกิดจากการที่กอไก่จุดไฟเผาจุดไฟเผาบ้านของตัวเอง นั่นหมายความว่าไงฮะ ลูกหนี้ก็คือขอไข่เนี่ย นะที่เป็นผู้ รับจ้างตรงนี้ ไม่สามารถที่จะชำระหนี้หรือทาสีบ้านได้แล้วใช่ไหม ไม่สามารถที่จะทาสีบ้านให้กับกอไก่เจ้าหนี้ได้แล้ว นะฮะ นี่ถามว่า ขอไข่ จะมีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างไหมนะ เมื่ออะไรฮะ การที่กอไก่ไม่สามารถทาสีบ้านตรงนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะไม่มีตัวบ้าน แล้วใช่ไหมฮะเนื่องจากว่ากอไก่หรือเจ้าหนี้เผานั้นถือว่าการชำระหนี้กลายเป็นพ้นวิสัยเนี่ยโทษเจ้าหนี้ได้ ดังนั้นขอไข่จึงมีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างอยู่ตามมาตราสามเจ็ดสองวรรคสอง แต่อย่างไรก็ดีนะ หาก ขอไข่ไม่ต้องเสียค่าเดินทางมาทาสีบ้านเนาะถ้าถ้าต้องมาทาสีบ้านให้กับกอไก่เนี่ยนะทุกวันขอไข่จะต้องเสียค่าแท็กซี่หรือค่ารถมาหนึ่งร้อยบาทนั้นเมื่อไม่ต้องเสียค่ารถมาหนึ่งร้อยบาทไม่มีต้นทุนที่จะต้องไปทำงานให้กับนายกอไก่ อย่างเงี้ยก็จะต้องหักออกจาก ค่าจ้าง หนึ่งหมื่น บาทที่จะได้รับด้วย นะฮะนะฮะ ถือว่ากอไก่โทษทีนะขอไข่ได้อะไรจากการปลดหนี้นั่นแหละนะ หรือ นะ หาก ขอไข่ไม่ได้ทาสีบ้านให้กอไก่ใช่ไหมแต่มีคนอื่นมาจ้างทาสีบ้านในวันที่ ในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบ นะเป็นเวลาห้าวันได้ค่าจ้างมา สามพัน บาท อย่างเงี้ยนะก็ต้องเอามาหักออกด้วยถือว่าขอไข่ได้ใช้คุณวุฒิหรือความสามารถเป็นเหตุให้ได้อะไรมานะ หรือกรณีที่สามนะ หากภายในช่วงเวลาเนี้ยมีคนมาจ้างให้ขอไข่ไปทำงานอื่นอาจจะทาสีบ้านหรือเอ่อเป็นคนขับรถถือทำงานสวนอะไรก็ได้แต่ขอไข่ปฏิเสธ นะปฏิเสธไม่ทำงานให้นะ ก็คือ ละเลยเสียไม่ขวนขวายเอาอะไรที่สามารถทำได้แหละนะหากเขาจะจ้างกี่วันค่าจ้างกี่บาทก็ต้องมาหักออก ค่าจ้างที่จะรับจากกอไก่ตรงนี้ด้วยนะคะ นั้น ค่าจ้างที่รับจากกอไก่อาจจะไม่เต็มจำนวนก็ได้ถ้าหากมันปรากฏข้อเท็จจริงสามข้อนี้แต่ถ้าหากไม่ปรากฏข้อเท็จจริงสามข้อนี้นะก็จะมีสิทธิ์ได้รับค่าจ้าง จำนวน หนึ่งหมื่น บาทเต็มจำนวนนะคะอันนี้ก็คือ สามเจ็ดสองวรรคสองง่ายใช่ไหมคะ นั้นอันนี้จบแล้วนะคะมาตรา สามเจ็ดศูนย์ถึงสามเจ็ดสองนะเนี่ยอาจารย์จะถามย้ำอีกทีหนึ่งนะคะว่ากรณีเนี้ยเข้ามาตราสามเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดหนึ่งหรือสามเจ็ดสองนะแดงตกลงซื้อรถจากดำหนึ่งคันราคา แปดแสน บาทตัว นะจะส่งมอบรถและชำระราคาในอีกเจ็ดวันข้างหน้าปรากฏว่ายังไม่ถึงเวลาที่กำหนดไว้เกิดน้ำท่วมจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่ง นะอาจจะไม่มีการประกาศล่วงหน้า เนาะทำให้รถเสียหายทั้งคัน นี่ถามว่าดำผู้ขายเนี่ยจะเรียกให้แดงชำระราคาได้หรือไม่ นะนี่ถามว่าเข้ามาตราไหนฮะ สามเจ็ดศูนย์ถึงสามเจ็ดสองเป็นสัญญาซื้อขายเป็นสัญญาที่มุ่งโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์ใช่ไหมเป็นสัญญาต่างตอบแทนแน่นอนนะและถามว่ามันมีการหน่วงยังไม่ให้กรรมสิทธิ์โอนจนกว่าเงื่อนไขหรือเงื่อนเวลาจะสำเร็จไหมไม่นะดังนั้นไม่เข้าสามเจ็ดหนึ่ง และกรณีเนี้ยเป็นกรณีที่ทรัพย์เสียหายหรือสูญหาย หรือไม่ใช่นะนั้นกรณีเนี้ยก็จะไม่เข้าสามเจ็ดสองนะก็จะเป็นกรณีที่เข้าสามเจ็ดศูนย์ ซึ่ง ภัยพิบัติก็จะตกเป็นพับแก่เจ้าหนี้นั่นหมายความว่าแม้ เจ้าหนี้หรือผู้ซื้อจะไม่ได้รับรถยนต์ก็ยังต้องชำระราคาให้กับผู้ขายอยู่ นะและผู้ขายนะก็จะหลุดพ้นจากการชำระหนี้นะเพราะว่าการชำระหนี้กลายเป็นพ้นสายก็คือการส่งมอบรถไม่ได้ตรงเนี้ยนะมันเกิดจากพฤติการอื่นที่ไม่อาจโทษผู้ขายได้นั้นผู้ขายก็จะหลุดพ้นจากการชำระหนี้ตามมาตราสองหนึ่งเก้านะ ฎีกานี้แหละฮะ ตกลงซื้อรถนะในราคา แปดแสน โดยชำระราคาแล้วและตกลงจะส่งมอบในอีก สาม เจ็ด วันข้างหน้านะ เนี่ยสามวันต่อมานายแดงจอดรถไว้ในที่ต่ำนะขณะที่ฝนตกหนักโดยทางการประกาศว่าน้ำจะเข้าท่วมนะ ในพื้นที่ที่ดำอาศัยอยู่นะแต่ดำก็ไม่ได้จัดการขนย้ายทรัพย์สินของตัวเองไปในที่ปลอดภัยนะจนกระทั่งน้ำ ป่าไหลท่วมนะทำให้รถยนต์ที่ตกลงซื้อขายกันเนี่ยเสียหายทั้งคันเลย นะ หรืออาจจะไหลหายไปตามน้ำนะตามหาไม่เจอเนี่ยถามว่านายดำจะเรียกให้นายแดงชำระราคาได้หรือไม่ต้องดูว่าบาปเคราะห์ตกอยู่กับใครใช่ไหมถ้าตกอยู่กับเจ้าหนี้หรือผู้ซื้อตรงเนี้ยผู้ซื้อยังต้องชำระราคาอยู่แต่ถ้าตกอยู่กับลูกหนี้หรือผู้ขายหมายความว่าผู้ซื้อไม่ต้องชำระราคาหรือลูกหนี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับชำระหนี้ตอบแทนนั่นแหละ นะฮะ อันนี้ถามว่าเข้ามาตราไหนฮะ อันนี้เหมือนจะเข้ามาตราสามเจ็ดศูนย์ใช่ไหมฮะแต่อย่าลืมนะสามเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดสองเนี่ยโดยหลักจะต้องเป็นกรณีที่ไม่อาจโทษใครได้เลย ถ้าภัยพิบัติที่เกิดขึ้นมันสามารถที่จะโทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้โดยหลักนะมันจะเป็นไปตามหลักความผิดคือใครเป็นคนก่อให้เกิดความเสียหายตรงนั้นเนี่ยนะฮะ คนนั้นจะต้องเป็นผู้รับบาปเคราะห์ซึ่งแน่นอนตรงนี้นะฮะนายดำไม่ได้จัดการระมัดระวังทรัพย์สินที่ซื้อขายจนทำให้ทรัพย์สินที่ซื้อขายสูญหายหรือเสียหายไปใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะเท่ากับว่านายดำไม่ชำระหนี้ให้กับนายแดงนั่นแหละ นะเมื่อนายดำไม่ชำระหนี้ให้กับนายแดงนะคะนายแดงจึงปฏิเสธไม่ชำระราคาให้กับนายดำได้ตามมาตราสามหกเก้า นะและกรณีเนี้ยเมื่อการชำระหนี้กลายเป็นพ้นสายอันจะโทษลูกหนี้หรือนายดำได้ นะ โดยหลักนายดำไม่หลุดพ้นความรับผิดนะคะดังนั้นหากเกิดความเสียหายกับนายแดงเนี่ยเช่นนายแดงบอกว่าจะซื้อรถคันนี้เพื่อไปขายต่อได้ดอกกำไรนะ สามหมื่นบาทอย่างเงี้ยนายแดงก็สามารถเรียกค่าสินไหมทดแทนความเสียหายตรงนี้ได้นะตามมาตราสองหนึ่งโทษทีนะสองหนึ่งแปดนะ นั้นถ้าสังเกตดูนะถ้ามันเข้ามาตราสามเจ็ดศูนย์ถึงสามเจ็ดสองเมื่อไหร่มันจะโยงมาตราสองหนึ่งเก้า นะ นะไอ้สองเก้าหรือสองหนึ่งแปดนะฮะที่โทษ ลูกหนี้ไม่ได้นะฮะ ที่โทษลูกหนี้ไม่ได้นะโทษทีนะ แต่ถ้าสมมุติว่า มันเป็นกรณีที่โทษลูกหนี้ได้นะ มันก็จะโยงมาตรา สองหนึ่งแปดเนาะคือถ้า ถ้าสมมุติว่าเข้ามาตรา สามเจ็ดศูนย์ ถึง สามเจ็ดสอง ตรงเนี้ยนะมันจะโยง สองหนึ่งเก้า นะมันจะโยง สองหนึ่งเก้า นะแต่ถ้ามันไม่เข้า สามเจ็ดศูนย์ ถึง สามเจ็ดสอง เมื่อไหร่โดยหลักมันจะโยงกับ สองหนึ่งแปด โดยหลักมันจะโยง สองหนึ่งแปด นะคะ และกรณีนี้นายแดงนะอาจจะเลิกสัญญาเสียก็ได้นะเมื่อเลิกสัญญาเสร็จปุ๊บคู่กรณีต้องกลับคืนสู่ฐานะดังที่เป็นอยู่เดิม นะ ก็คือถ้ามีการส่งมอบเงินแล้วนะก็มีสิทธิ์เรียกเงินคืนได้นะแล้วก็คืนรถไปหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ นี่ถามตัวอย่างนี้อันนี้เป็น ข้อสอบเนนะนายสมชายทำสัญญาซื้อไก่พันธุ์พิเศษซึ่งเพาะในฟาร์มไก่ของนายพินิจเท่านั้นจำนวน หนึ่งพัน ตัวในราคา ห้าหมื่น บาทตกลงจะส่งมอบและชำระราคา ในอีกหนึ่งเดือน ก่อนวันส่งมอบประมาณหนึ่งสัปดาห์ปรากฏว่ามีโรคไข้หวัดนกระบาดเข้าถึงท้องที่ฟาร์มไก่นายพินิจเป็นเหตุให้ไก่ที่นายพินิจเลี้ยงอยู่ หนึ่งหมื่น ตัวเนี่ยตายไปประมาณครึ่งหนึ่ง และทางการได้ประกาศให้ท้องที่ดังกล่าวเป็นเขตไข้หวัดนกและมีคำสั่งให้นำไก่ในเขตนั้นเนี่ยไปทำลายโดยเร็วนั้นครั้นส่งมอบไก่นายพินิจจึงไม่สามารถมอบไก่ให้นายสมชายได้นี่ถามว่า นะฮะนายพินิจจะเรียกให้นายสมชายชำระค่าไก่ให้ได้หรือไม่คะ เนี่ยถามว่ากรณีเนี้ยเข้า สามเจ็ดศูนย์ ไหม นะคือมันอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่เนาะถ้าเราดูเฉพาะข้อเท็จจริงตรงเนี้ยนะแต่นะฮะ เฉลยธงเฉลยว่า ไม่เข้า สามเจ็ดศูนย์ เพราะว่านะมันยังไม่ได้มีการคัดเลือกตัวไก่ หนึ่งพัน ตัวออกมาแยกต่างหาก มันยังไม่ใช่ทรัพย์เฉพาะสิ่งเมื่อยังไม่ใช่ทรัพย์เฉพาะสิ่งมันก็จะไม่เข้า สามเจ็ดศูนย์ และ สามเจ็ดหนึ่ง นะนั้นจึงเป็นกรณีนอกเหนือจากสองมาตราเนี้ยมันก็จะเข้าหลักทั่วไปตามมาตรา สามเจ็ดสอง นะหมายความว่าลูกหนี้คือนายพินิจตรงเนี้ยนะคะ ไม่มีสิทธิ์เรียกให้นายสมชายชำระค่าไก่ได้นั่นเอง นะ นะและเมื่อการที่ ไก่ตายนะเพราะไข้หวัดนกแล้วก็การที่ทางการมีคำสั่งให้นำไก่ไปขายเนี่ย นะมันทำให้ผู้ขายไม่สามารถส่งมอบไก่ได้ใช่ไหมก็ถือว่าการชำระหนี้ของหนี้กลายเป็นพ้นวิสัยโดยเหตุที่จะโทษลูกหนี้ไม่ได้ดังนี้ลูกหนี้จึงพ้นจากความรับผิดตามมาตรา สองหนึ่งเก้า นะหากนายสมชายได้รับความเสียหายอย่างใดๆอันเกิดจากการที่ไม่ได้รับมอบไก่ก็จะเรียกให้นายพินิจรับผิดไม่ได้นั่นเอง นะอันนี้อาจารย์ก็จะขอจบการบรรยายในเรื่อง การรับบาปเคราะห์ในภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในสัญญาต่างตอบแทนนะซึ่งคลิปต่อไปนะอาจารย์ก็จะบรรยายในเรื่องมัดจำและเบี้ยปรับนะสำหรับคลิปนี้อาจารย์ก็จะขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ก่อนนะสวัสดีค่ะ